คอมแลบใช่ไหมไม่ยังไม่ต้องเรียนพวกนี้
เรียนใช่ไหม
เรียนคอมไม่นี่อีก
มาแล
เรี้ยนคอมหลักใช่ไหม
ว
อาจารย์เขาสอบอาทิตย์หน้า
ไป EDP นะ
เกิดพร้อมกันหมดเลยวะ
ใช่ใช่
อาทิตย์หน้านี่คือยังไงไปเรียนนะ
เครื่องนั้นอะ
สอบออนไลน์แหละ
อยู่กับบินคนไหนเนี่ยลุงบิน
นะ
เนิร์ดว่ะ
อยู่กับฉัน
ไป
เอา
ไอสัตว์เนิร์ด
นั่นน่ะ
เขามาแล้ว
แล้วอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ว่าไงเพื่อน หนึ่งแผล
เนี่ยฝุ่นเวลา perk เห็นว่า
เดี๋ยว
perk เกมเล็กมันขึ้นอะแปลว่า
เออ
โหล้มเลยเนิร์ดเล่นเป็นนะ
ล้ม อะไรวะ
แล้วเล่นเป็นด้วยเหรอ
เนิร์ดเล่นเป็นนะ
เข้มจัดเลยสัตว์
เขาบินต่อ
มีอันนี้นะ perk มองเห็นเพื่อนนะบาร์บีคิวนะ
เออระยะนี้เขาเห็นเหรอ ดึง
เขาทำเลยเหรอ
เอาดึง ดึงงี้ก็ล้มนี่ไงดึงงี้ก็ล้มดิ
ได้
เดี๋ยวแล้วใครมันเดินมาหากูวะ
โบโลไทม์
อ๋อ แต่กูไปปั่นไฟก่อน
ล้มเลยแม่
ไอสัตว์ ล้มหมดปะเนี่ยถามจริง
เจอตึง คุณแม่
วาร์ปกลับมา
กลับไว้กูดึงได้ดึงได้ดึงได้
แล้วไปแล้วไปแล้ว
กระปี่เฟสสองยังไวอ่ะ
ก็สองเหรอ
เออเฮีย เจอบิงตี
โอ้โหหนึ่งที หน้าหักเลย
หิวว่าพ่อหนุ่ม
โอ้โดนเชง
เฮียแล้วลมกู้ด้วยนะ
เบียร์โดนเหมือนกัน
เขาเล่นเป็นมาก
แต่เขาเล่นเป็น
เขาวิ่งแม่นมากเลยอะ
ไม่เหมือนเนิร์ดตามเมื่อกี้เนิร์ดตามเมื่อกี้โง่
ว่าสามคนดู
เขาวิ่งแม่นมาก
กราบสวัสดีสามคนดูที่เข้ามาดูหลงเข้ามาดูด้วยนะ
เนิร์ดถ้าเครื่องนึงก็รู้แล้วเจอเนิร์ดอะ
โอ้โหแล้วกูจ้าเอ๋หน้ามันเลยฟิล์ม
โอเคเดี๋ยวไปเลย
เขาเห็นเหรอ
ต้องเห็นกูดิ
เขาไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
เขาไปดูคนเดิมเออเขาไปฝั่งนู้นอ่ะ เขาไปฝั่งลุงบินอ่ะ
เดี๋ยว ดึงได้ดึงได้ทัน
กูเห็นกูเห็นกูเห็นกู
ไม่เห็นกูได้ไงวะเมื่อกี้
บาร์บีคิวไอสัตว์
จะจูบปากกันอยู่แล้วไป
บอลไทม์บอลไทม์ถอยถอยบอลไทม์
ฮิวได้ไหมล่ะ
ไปไป
ลุมฮิวก่อนก็ได้
ลุงเขาไปไหนอ่ะ
มันน่าจะเห็น
ลุงคนนั้นเขาหนีไปแล้ว
น่าจะเห็นเรานะ
เปอร์เห็น
เขาเห็นปะ
กลัวปะล่ะ
ใช่มีเปอร์เห็น
นี่ไงกลัวปะล่ะเฮียกลัวดิ
โอ้หนึ่ง
ไปไปคนละทางคนละทาง กูแฟนสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวกูไปบอกให้ อยู่ไหน
อ้าวใครหลุดอ่ะ
ไอ้กายไปแล้วปะ
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เขาจะบิงเหรอ
ตามมาแล้ว
เขาจะบิง
ตามไปก่อนไปก่อน เห็นปะ
อยู่นี่อยู่กูละเดี๋ยวกูไอ้นี่ให้
ตามไปละเอ้ยอย่ามาจูตรงนี้ดิ
เขาบิงไปแล้ว
หวยเอ้
โอ้
เลย
ย
ตองกูแล้วตอนเนี้ย
เครื่องไม่ได้ปั่น
บิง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 
ลุงบิน ฮิวกันยับยับ
เดีย เข้มมันเดีย
โคตรเข้มมาคนเนี้ย
ตอนนี้
ภาพนี้อย่างเข้ม
โอ้ยเฮียล่วง ล่ม
เขาอุ้มเขาอุ้มเขาอุ้ม
ผมกูแล้ว โอ้โหขึ้นที่สูงเลยสัตว์ เยื่อ หนาวจัดไอสัตว์ขึ้นที่สูง มันไม่มีเนิร์ดฮิวเอ้ยมันไม่มีบีบาร์บีคิว
อืม
เหมือนมีโทร
ไปแล้วคนหนึ่งอ่ะ
เอ้ยมันบิงดักหน้าใครอะน่ะ
ไป
ใครขึ้น
เออถ้ามันรู้วะ ไม่เห็นนะ
อ้าวจะไปช่วยอีกรอบ ดึงไว้ยัง
กำลัง
มาแล้วอ่าไหนทางขึ้น
เล่นนี้เล่นได้อยู่นะมีไม้ให้เล่นอยู่
ไหนวะ มันจะมองไม่เห็นฆาตกรอ่ะดิ
ข้างล่างนะไปไปไป
ฮิวก่อนก็ได้
ไป
เดี๋ยวบังให้
มึงไปไหนแล้วลุงบิน ไอ้หาวิ่งหนีกู
ขอโทษลงขอโทษลงขอโทษ
ฮิวกันอยู่
ลุงบินมึงวิ่งหนี
คนไม่ทำอะไรฮิว
ไอสัตว์ปั่นยังไม่ได้ปั่นเลย
เครื่องนี้เลยเนี่ย
ไปปั่นเครื่องนี้ปั่นเครื่องนี้
ไปไปไปได้กี่องค์วะเนี่ย
มาปั่นต่อแต้มก่อน
สองคนหรือสามเนี่ย
สามสาม
โดนแฟลชสุดท้ายตายนะ สามสาม
มันอยู่ไกลอยู่
ลุงคนนั้นเขาโดน
ล้มละ
กี่รอบแล้ว
ถ้าเครื่องก็ดีแล้วเจอ Nurse อะเล่นยาก
เพื่อนเฟสเลย
สองแล้ว เฟสสองเฟสสอง
เดี๋ยวก็รู้ว่าบาร์บีคิวหรือไม่บาร์บีคิวปั่นอยู่เนี่ย
อืมอยู่โคตรไกล
เฮ้ยเสร็จก่อนว่ะเครื่องนึงว่ะ
ไปเล่นไปเราไปเดิน
ได้แล้วเครื่องนึง
เข้ามาเข้ามา
มาแล้วก็ไปดิ
เข้ามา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 
นี่ไงอยู่หน้ากูอยู่หน้ากูอยู่หน้ากูนะ
กำลังไปเดินกำลังเดิน เดี๋ยววิ่งทางเดียวกันนี่ไปคนนึงไปคนนึงเดี๋ยวไปดึงเอง
สรุปลายเดียวกันสามคน
ใครเนี่ย
จริงไหมเนี่ยลายเดียวกันหมดเลยเหรอ
อุ้ย
ลายเดียวกันสองคนเลย เออไปที่ไหน
โดนผมโดนผมโดนอยู่กับผม
ได้อยู่กูดึงได้กูดึงได้ทั้งนั้นอะ
โอ้ยเจ็บเลย
ดึงแล้วหิวเลยก็ได้
หิวเลยหิวเลย โอ้โหสัตว์เอ้าลุงอีกวิอีกวีน
โอ้บิน เอาบิน
เออตั้งกี้ก็เสร็จไปเลยหำ
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่ ดึงอยู่
ชิบนเชิงเดินนะเมื่อกี้
ฉีกแล้ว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 
ฉุนฉุน เอา
อันนี้เครื่องอยู่นี่มีเครื่องอยู่นี่
ไหนฟิล์ม
หลุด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 นะหลุดนะหลุดนะ อู้เขาตามมาเจอ อู้เรียบร้อย
รอเดียโลน
เฟสไหน
อุตส่าห์หลุด
เฟสไหนเดีย
เดินเฟสไหนอะ
อยู่กลางเลยอยู่กลางบ้านบ้านใหญ่เลย
ไม่เฟสเท่าไหร่สองหรือ
เฟสสองเฟสสองกับเฟสสอง
เฟสสอง
ช่วยนะ
กูรออยู่
อ่ะมา
เขาวาร์ปไปทางนู่นแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มาฮิวได้ป่ะฟิล์ม
ได้อยู่
เอาเลย
อยู่แล้ว
ลุมเลยโซมเลยลุมเลย
เอ้ยคนนั้นล้น
ไอ้เหี้ยไม่ได้ปั่นไฟเลย What the fuck
อ่ะ คนนั้นล้มมาก็ได้ปั่นไปกันนะ
ไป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 
ไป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 
โดนละ
มันตายแล้วไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
เดี๋ยววิ่งทางเดียวกัน
วิ เฮ้ยเขาล่อมาละ
คันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปั่นคันนี้ แล้วมันมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่ มานี่
มันตายแล้วมันตายแล้วไอ้นั่น
เออไอ้นั่นตายแล้ว เนี่ยข้างนี้กัน
ปั่นไปเลยปั่นไปเลย
โอ้ยเกือบ
ไหน
เขามองมาทางเนี้ย
หน้ามานะ
เสร็จแล้ว มาแล้วมาแล้วกู
ก่อนก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่กู ปั่นต่อไป เอาไม่ปั่นต่อ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ปั่นต่อไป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 
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
กูอยู่ไม่ไกลหรอก
เล่นเนินแล้วต้องฉีกอ่ะ
นี่ไงกำลังออกมาให้อยู่
โอ้ยเต็มหลังเลย
หายไปไหนแล้ววะเนิร์ดอะ
เขาไปฝั่งนู้นอะเขาไปหาใครอะ
เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่อยู่กูละ
กูว่า
เอาไอ้เหี้ยบังกูอย่าบังกูโอ้โห ล่มเลยล่ะ
ไหนฝุ่น
โอ้โหตายแล้วอะไปเลยนะไปเลยนะ
ไว้วะ
ไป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 ตายแล้ว
นี่ไปปั่นต่อได้ป่ะอีกเครื่องนึง อยู่กูอยู่กู
ตายปะ ตายไหม เย็ดแม
ไปไป่เอา
เห็นด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วมาลาย
อย่างเข้ม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เดียวกูอีก
คนนี้อย่างเข้ม
ไปเดี๋ยวไป
มึงจูกไว้นะฟิล์มทั้งนั้นอ่ะ กูปั่นให้
อยู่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 
กูปั่นให้
เดี๋ยวหาลมร้อนเลยก็ได้
ตายแล้วตายแล้ว
เดีย เดียตายแล้ว เหลือมึงกับกูเนี่ยตอนเนี้ย อีเวน
อุ้ยยังได้มาขีดหนึ่งโอเค
มึงจะมาหากูทำไมเนี่ยไอ้ฟิล์ม
ของมึงเหรอโทษโทษโทษกูไม่เห็นไม่เห็น
นี่มาหากูแล้วไอ้เหี้ย
มามากูเล่นอยู่
เล่นเหี้ยอยู่กูแล้ว
เห็นนะมึงปั่นอยู่ตรงนั้น
ว้ายเหี้ยเหลียวหลังชิบหายเลยอยู่มึงเนี่ย
เครื่องปั่นเครื่องก่อน เฮ้ยทางเดียวกันไอ้แว่น
ใช่เหรอมึงอยู่เครื่องนี้เหรอ
ตามมึงน่ะ เออกูอยู่เครื่องนี้ มันมาแล้วน่ะ
แหม
ปั่น มันเข้าบอร์ดเข้าบอร์ดมันเข้าบอร์ด
อยู่บ้านใหญ่เลยอยู่กลาง
รอฮิวได้นะรอฮิวได้นะที่เดิมมาที่มาเจอที่เดิม
ที่เดิมตรงไหนวะ
มาฮิวได้มาฮิวได้
ตรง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 เครื่องเนินอะ
ที่เดิมที่มึงวิ่งมาเมื่อกี้ เครื่องเมื่อกี้
เครื่องปั่นเนินอะ
เนี่ยกูอยู่บนเนินเนี่ย
ลงมาตรงเครื่อง
ไหน นี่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 หันหลังหันหลัง
ข้างหลัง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 ข้าง
หันหลังดิไอ้สัตว์
โอ้ข้างหลัง
เอ้า
ข้างข้างขวาขวาขวา
ไอ้แว่น
อ๋อ <laughs> เอาฮากูเอาฮา มึงว่ามันเห็นแล้วป่ะ
อินอะ
เอามา เขาไม่มาแมวไม่ขึ้น
เห็นไหมไม่เห็นเดินได้เดินได้ โอ้โหคู่หาใช่ไหม
กูหาไม่เจอไอ้เหี้ย จุกได้อยู่กูจุกได้อยู่นะคิดว่านะ
ใช่หาที่กว้างๆอะจูได้อยู่
เนี่ยมึงปั่นเครื่องนี้ไป
แบบที่แบบมีให้เล่น
เดี๋ยวมันมาได้เนี่ยแมสเนี่ยจุกได้อยู่กูว่า
หน้าฝั่งซ้ายอะน่าจะเล่นได้อยู่
อืม
มาแล้วมาแล้ว
มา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 
มามามา
มาของมึงนี่คือทางไหนวะ
หลัง
มาเลยรอบนี้มองอะ เขาเห็นนะ
ที่ทางเดียวกันกับกูเลยคนนี้
วู้
ฉีกไปก่อนได้ปะฉีกไปก่อนได้ปะ
ปั่นไปเลยปั่นไปเลยมึงปั่นไปเลยตรงนั้นน่ะปั่นไปเลย
ไปได้มันอยู่ใกล้เกิน
ไม่ไกลหรอกเชื่อกูดิอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้บอกที
ได้
นี่ไงเวนเอาไปก่อน1,000
เดี๋ยววันเดียววันเดียว
ว้าวเหี้ยเสียวหลังเลยฮะ
บิงอ่ะเราเตรียมตัวดีๆเลย
เดี๋ยวมาอยู่ได้อยู่ หลุดปะวะ ไม่หลุดวะ
โดนเฟสไหนนะ
วู้เฟสสอง
โดนเฟสไหน
เฟสสองกูอะถ้าโดนอะ
สอง
อู้เชี่ย
โอเค
โอ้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 เหี้ยอย่าลกอย่าลก
เขาเอาอันนั้นมาด้วยอะถ้าเพื่อนเจ็บเราปั่นยาลงอะ
เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว70 70
มันอยู่แล้วมาสวนสนุกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไกลอยู่ไกลอยู่
มีไม้ปะวะสวนสนุกอะไอ้เหี้ย
ไม่รู้เลย
โอเค
ไม่มีไม้ไม่มีไม้ไม่มี
ลุงบินนี่แต้ม20,000แล้วมั้ง
เป็น95 95
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่เห็นว่าตรงนี้มันมีทางอ้อม
ไหนวะ รอรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ รอตรงนี้มั่ง
มีโทเทมหน้ากวนหนึ่งอีก
รอแล้วเนาะ
ได้เล่นอยู่ว่ะ
เดี๋ยว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แต่ดีนะเขาไม่เฝ้าเล่น
เออได้อยู่หิวเลยป่ะ
ก่อนนะไปก่อนนะไปก่อนนะ
ได้ได้ได้
นี่มัน
มึงอย่า
เขากลับมาเขากลับมาเขากลับมา
หาที่เล่นก่อน วัดมันมามันมามันมา
นี่อ่ะหาที่เล่นไอ้เหี้ย
รอดรอดรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
เอาเหี้ยลายเดียวกันด้วย
ไปไปฉีกไปอื่น
มันเอามึงเฟรม
เขาตามลุงบินอยู่ ตามลุงบินเออหนึ่ง
หนึ่งแผลแล้ว
ผมว่าโดน โดนแน่นอนเอ้ย หน้าต่างนู้นหน้าต่างนู้นกระโดดเลยกระโดด
ไอ้ฟิล์มมีลุกเองป่ะมึงอ่ะ
ไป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 
อ้าวกูเจอหลุมฮัลโหลว่าตาฟัก
ไม่มีไม่มีไม่มี
มึงฉีกไปไกลเลย
72 เมื่อกี้
เออเรียบร้อย
เดี๋ยวเห็นน้องเมื่อกี้ 72
เห็น ตีเวิร์ดไปทีหนึ่ง
ไอ้เจ็ดสิบสองเมื่อกี้เฉยเลย
ฟิล์มเฟสไหน
ตายแล้วฝนใจหลุมใช่ไหม
เจอหลุมกูเจอหลุมอยู่
เออเดี๋ยวปล่อยตายเดี๋ยวปล่อยตายกูยังไงกูตายอยู่แล้วกูโดนแฟสามแล้ว
เขาบอกว่าอะไรมันเราต้องหันเมาส์ไวๆอ่ะ72
ไปเร็วๆดีฟิล์ม
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เดี๋ยวเห็นใช่ไหมเมื่อกี้72ตีวืดอะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไอ้เหี้ย
ดอมโดนทีหนึ่งครับดอมโดนทีหนึ่งดอมโดนทีหนึ่ง
ทีนึงไอ้เหี้ย
เอา
โดนโดน
ว้าว
เอาละ
ไอ้เหี้ย
ได้อยู่นะ
ดูแต้มกูดิ จุกเยอะจัดเลยอ่ะ29,000เหี้ย GG ไปทีนึง
ผมเบิ้ล
GG